เราโก้เหลืองอ่ะเอาดิแม่งรถแชมป์เลยตอนเนี้ย
สวัสดีครับ
แม่งรถแชมป์อ่ะ
วันนี้เป็นวันที่
ก็จะบอกว่าให้เก็บไปปั่นสกายเลน
20 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับ
ขายทำไมบอกเก็บให้ชินก็ได้
ตอนนี้ ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ
เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้หรอกเปลี่ยนเป็นตังค์มาแล้ว
อำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมานะครับ
อ้าว เห็นไหมถ้าอยู่เป็นรถมันก็ยังอยู่เป็นรถ
วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ธรรมะชิวๆ แล้วก็ได้คุยกันเป็นเบื้องต้นนะครับว่า คนเรามี การเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ ทำไมถึงต้องมาเกิดมีเวรมีกรรมอะไรต่อกันหรือเปล่านะครับพวกนี้เป็นเรื่อง สำคัญนะครับว่า น่าจะต้องรู้จักกันทุกคนว่าเรามีหน้าที่อะไรในการเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ มันความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยจึงจะมีการพัฒนาการสูงสุด ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับคือมนุษย์ที่สมบูรณ์หมายถึงว่าเป็นมนุษย์ ที่ อยู่ในอุดมคติแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ในอุดมคตินั้นเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับก็อยากจะให้ท่านติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ว่า ทาง มีหลักมีแนวทางในการปฏิบัติหรือการทำตัวอย่างไรให้เข้าสู่หลักเกณฑ์ต่างๆดังนั้นนะครับ วันนี้ผมมีหนังสือดีๆมาแนะนำอยู่4เล่มนะครับแต่ก็ จะได้นำข้อเขียนจากหนังสือทั้ง4เล่มนี้ นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง ให้ได้ฟังกันทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู YouTube ในช่อง ที่ผม เป็นช่องของผมเองนี้นะครับว่า ทางจะมีรายละเอียดของการที่จะ ปฏิบัติตนตัวยังไงหรือมีความรู้อะไรที่เกิดขึ้น ใน หนังสือทั้ง4เล่มนั้นนะครับ แนะนำก่อนนิดนึงนะครับหนังสือทั้ง4เล่มนี้นะครับก็ได้พิมพ์แจกจ่ายไป บางส่วนแล้วนะครับ ก็ ทำให้แต่ว่าจำนวนที่พิมพ์มันก็ไม่เยอะนะครับมันก็แค่ อย่างละ1,000เล่มเท่านั้นเองตอนนี้หนังสือก็ร่อยหรอลงไปเพราะว่าผู้ได้รับแจกก็มีน้อยมากนะครับคือก็ไม่ได้ถึง1,000คนนะครับ ก็ทำให้บางคนเนี่ยอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามีคนต้องการที่จะอ่านหรือไม่มีเวลาอ่านแต่จะเปิดฟังหรือ ปฏิบัติตามแนวทางที่ได้รับได้ฟังมาไม่มีเวลาอ่านก็ไม่เป็นไรครับก็มาเปิด YouTube ช่องที่ผมกำลังจะเล่าสู่ท่านผู้ฟังต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูได้เลยแล้วก็อาจจะฟังไปเรื่อยๆผมก็จะนำข้อความข้อคิดที่เขียนลงไปในหนังสือตั้งแต่ละเล่มนั้นนำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมด้วยว่าให้ได้รับความ อรรถรสในการที่จะ พูดถึงธรรมะแนวใหม่ ธรรมะในการที่เราจะเข้าไป มีส่วนปฏิบัติในสิ่งที่เป็นตัวหนังสือหรือลายลักษณ์อักษรเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ หนังสือทั้งสี่เล่มที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเล่มที่1นะครับหนังสือผู้แสวงหานะครับชื่อหนังสือผู้แสวงหา ใช้ภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่า The Finder นะครับแปลว่าผู้ค้นพบนะครับคือทำไมถึงตั้งชื่อนี้เพราะว่า เหตุถ้าหากว่าเราไม่แสวงหาแล้วเราจะไม่ค้นพบนะครับเพราะฉะนั้นทางนั้นเมื่อเป็นผู้แสวงหาแล้วการแสวงหาที่สำคัญที่สุดก็คือการค้นพบสิ่งที่แสวงหานั่นเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทาง เราเนี่ยได้พยายามที่จะแนะนำว่า มีอะไรบ้างนะครับก็ซึ่งจะได้นำเอารายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยลง
เดินได้
ไป ลงใน YouTube ช่องของผมเนี่ยนะครับที่จะให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังได้รับชมกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ส่วนอีกเล่มที่2นะครับก็จะเป็นหนังสือเรื่อง กว่าจะถึงนิพพานนะครับอันนี้ก็ เป็นหลักเกณฑ์หลักการในการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อนข้างจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็พูดถึงเรื่อง ถึงนิพพานเลยนะครับว่า มันมีลักษณะอย่างไรเป็นยังไงแล้วก็หนังสือเล่มที่3นะครับชื่อมรรคปฏิบัติสู่พระนิพพานนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหนังสือที่จะแนะนำว่าจะปฏิบัติอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรในชีวิตที่เราจะกระทำในการปฏิบัติธรรมนี้ให้ได้สู่สำเร็จ สู่ความที่เป็นพระนิพพานในความมุ่งหมายสูงสุดนะครับที่ต้องการก็คือความเป็นพระนิพพานนั่นเองนะครับ และส่วนในเล่มที่4นะครับซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของหนังสือชุดนี้ ก็ชื่อทางเดินแห่งพุทธะนะครับ อันนี้จะหมายถึงว่า เป็นการ สืบสาวเราเรื่องว่า จะให้ใคร ที่มีการคัดเลือกพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่หรือพระศรีอริยเมตไตรว่า โพธิสัตว์องค์ใดหรือตนใดหรือผู้ใด ที่ มี แนวโน้มหรือว่ามีสิ่งมีศักดิ์ศรีหรือว่ามีการสอบผ่านมีการ ได้ รับตำแหน่ง ที่ หน้าที่ ที่จะดำเนินการ ในฐานะที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรใน ภพชาติถัดไปเรื่อยๆนะครับในสมัยหน้าที่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ นะครับพระองค์ที่5นะครับแห่งภัทรกัปของเรานี้นะครับ ครับ นะครับในหนังสือทั้ง4เล่มนี้ ซึ่งพิมพ์แจกไว้หมดแล้วนี้นะครับแล้วก็มีผู้ต้องการมากเนี่ยก็เลยจะนำทยอยลงมาอ่านสู่ท่านผู้ฟังให้ได้ฟังได้รับชมตลอดนะครับว่ามี รายละเอียดนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอพักแค่นี้ก่อนนะครับใน วันถัดไปก็จะนำมาลง เริ่มแรกก่อนนะครับคือหนังสือผู้แสวงหานะครับก็จะเริ่มมาเริ่มอ่านให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังและรับชมใน วันถัดๆไปในวันต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ